ใกล้จะถึงเวลาที่จะทำพิธี
มีพี่น้องประชาชนมาตั้งแต่ตีสามตีสี่ และก็ประกอบพิธี
นี่น้ำกิน
ใช่ครับว่า เดือนหกปี นี้ ในปีนี้ฝนสิดีหรือว่าบ่เออก็ขอให้ไม่ผู้ขาเด้อให้ขอเสียงว่าถ้าฝนสิดีเดือนหกก็ให้ขายาวกว่าไม้ถ้าฝนบ่ดีก็ขอให้แขนผู้ขาสั้นกว่าไม้เด้อ
เดือนมิถุนา กับพอดี ไปสั่นลง จึก
ฝนสิดีแขนยาวเด้อ
พอดีพอดี
ยาวเนาะ
เจ้าหัวปีเจ้ากัน
ปรากฏเสียง
ฝน
ยังไงนะเสียงท้ายเสียงท้าย
ครับเสียงท้ายฝนสิดีเดือนหกมีฝนมา
เอา เอาบาดนี้ให้ตีรถทับได้บาดนี้
อาปีหักหักทบไว้
คำดีดีดี
พอกระจ้ำครับ
ครับผม
เสียงทายไม้วัดวา อ่าฝนที่มาน้ำเดือนไหนก่อน
ตามทำนายเนาะถ้าเป็นจริง ตามความทำนายไทยทักตามความเป็นจริงถ้าเขาทำนายว่า มาฝนว่าสิมากลางเดือนเดือนหกกับปลายเดือนว่าฝนสิดีเพิ่นว่าเนาะตามเพิ่นว่านั่นละ
ฝนจะมาเร็วเนาะ
ครับฝนจะมาเร็ว
พ่อกระจ้ำ ฝนตามเสียงทายไม้วัดวานี่เดือนหกเดือนเจ็ดนี่ฝนดีเนาะ
ครับผม
ฝนจะทิ้งช่วงช่วงไหนนะ
เดือนเก้าครับ
โอ้เดือนเก้าฝนจะทิ้งช่วงเดือนจะแรงบ่
ครับผมอ่าให้เก็บน้ำไว้ผู้ใดน้ำท่วมแล้วไปกักน้ำไว้สักคน